สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับขวัญข้าวค่ะ โปรโมชั่นฟอร์ดป้ายแดงนะคะ วันนี้ค่ะขวัญก็จะพามาดูนะคะ รถกระบะค่ะ 4 ประตูนะคะ ตัวยกสูงค่ะ นั่นก็คือตัว Ford Ranger นะคะ 4 ประตูค่ะ XL Plus นั่นเองนะคะ คันนี้นะคะจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ 2,200 ซีซีนะคะ แรงม้านะคะสูงสุดถึง 160 แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญค่ะ คันนี้ค่ะราคาไม่แพงเลยนะคะ ราคารถจะอยู่ที่ 749,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขวัญด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ มาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ขวัญก็จะเปลี่ยนให้นะคะ เป็นกระจังหน้าฟอร์ดนะคะ ตัวอักษร FORD ตัวใหญ่หน้ากระจังตัวนี้นะคะ ขวัญก็จะทำให้เป็นสีแดงค่ะ ตัดกับสีดำด้านนะคะ ด้านล่างถัดลงมาค่ะ ตัวนี้จะเป็นครอบกันชนหน้านะคะ ครอบกันชนหน้าขวัญก็จะทำให้เป็นสีดำด้านนะคะ เพื่อให้ด้านหน้าของเรานะคะ ดูสวยงามแล้วก็ดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ และในส่วนของไฟหน้าค่ะ ขวัญก็เสริมความเท่ความหล่อให้กับไฟหน้าเราโดยการใส่ครอบไฟหน้านั่นเองค่ะ ถัดขึ้นมาค่ะในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ขวัญก็ใส่เป็นสกู๊ปหน้านะคะทรงเตี้ยค่ะ สีดำด้านตัดกับสีตัวรถนะคะ เป็นยังไงคะ ด้านหน้าของเราค่ะ สวยงามค่ะดุดันเรียบหรูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อเลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ขวัญก็จะใส่เป็นซุ้มล้อ 6 นิ้วแบบมีหมุดให้นะคะ ถัดลงมานะคะ จะเป็นล้อค่ะ ตัวนี้ขวัญเปลี่ยนล้อให้ค่ะ เป็นล้อแม็กนะคะ ขอบ 16 ค่ะ มาพร้อมกับยางฮันคุก ดอกยางสวยงามและก็เกาะถนนดีเยี่ยมเลยนะคะ ถัดขึ้นมานะคะ ลายสติกเกอร์นะคะ ลายสติกเกอร์ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นลายสติกเกอร์ค่ะ ลายโคนนะคะ มีตัวอักษรนะคะ เป็นชื่อของคุณลูกค้านะคะ ลายสติกเกอร์ตัวนี้ค่ะ เราสามารถปรับเปลี่ยนตกแต่งได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ ถัดขึ้นมานะคะ ตัวนี้จะช่วยไม่ให้รถนะคะ เป็นรอยในขณะที่เราเปิดรถนะคะ นั่นก็คือครอบเบ้ามือเปิดนั่นเองค่ะ ถัดขึ้นมาตัวนี้จะเป็นกระสาดข้างนะคะ มาพร้อมกับราวหลังคาสีดำด้านด้านบนนี้เลยค่ะ ถัดมานะคะ ด้านข้างของเราค่ะ ตัวนี้จะเป็น sport bar นะคะ ทรงเดียวกับรถ Wildtrak ของเราเลยค่ะ เรียบหรูใช่ไหมคะ ถัดมาค่ะ ไฟท้ายนะคะ ขวัญก็ใส่เป็นครอบไฟท้ายสีดำด้านให้นะคะ ในส่วนของฝาท้ายนะคะ ขวัญก็จะใส่เป็นเบ้ามือเปิดฝาท้ายพร้อมกับปลายดาบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ถัดลงมาค่ะ ในส่วนของกันชนนะคะ ขวัญก็จะใส่เป็นกันชนเหล็กนะคะของ Outlander นะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงตัวนี้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไปดูภายนอกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยดีกว่าค่ะในส่วนของภายในนะคะ ภายในค่ะ ตัวนี้นะคะตัว XL Plus ของเรานะคะพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ น้ำหนักเบาค่ะ ถัดมาค่ะในส่วนของเบาะนะคะ เดิมเป็นเบาะผ้าค่ะ ขวัญจะเปลี่ยนให้เป็นเบาะหนังนะคะ เดินด้ายสีแดงนะคะ แบบสปอร์ตสวยงามนะคะ ถัดมาค่ะตัวหน้าจอตัวนี้นะคะ เดิมค่ะจะเป็นหน้าจอตัวซิงค์ใหม่ขนาด 8 นิ้วนะคะ ขวัญก็เปลี่ยนให้นะคะเป็นหน้าจอ Android ขนาดกว้างถึง 9 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังเลยนะคะ และในส่วนของเกียร์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ เพราะฉะนั้นขับสนุกแล้วก็มันแน่นอนค่ะ เป็นไงคะ ไปดูรถมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ขวัญเชื่อว่าต้องมีถูกอกถูกใจใครบ้างแล้วใช่ไหมคะ เริ่มอยากเป็นเจ้าของเจ้า XL Plus ของเราแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากแต่งแบบนี้นะคะ ตอนนี้ขวัญก็มีโปรโมชั่นนะคะ ฟรีชุดแต่งสวยๆแบบนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 49,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ สามารถโทรติดต่อผ่านขวัญได้นะคะ ที่เบอร์ 094-659-9596 นะคะ หรือคลิกที่ลิงก์ไลน์ค่ะ ในรายละเอียดใน YouTube ด้านล่างได้เลยนะคะ ขวัญยินดีให้คำปรึกษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะคะและโปรโมชั่นต่างๆนะคะ นั่งดู YouTube อยู่ที่บ้านก็สามารถจองรถง่ายๆนะคะ โดยการโอนเงินจองผ่านบริษัทนะคะ ปลอดภัย 100% ค่ะ ขวัญมีบริการจัดไฟแนนซ์นะคะ แล้วก็ส่งรถให้ถึงบ้านเลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ช่วงโควิดนะคะ เราไม่ต้องกลัวติดโควิดเลยนะคะ ปลอดภัยไม่ต้องเสียเวลาเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะก่อนจบการรีวิวนะคะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงรถฟอร์ดนึกถึงขวัญนะคะ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะคะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับขวัญค่ะ วันนี้นะคะขวัญขออนุญาตค่ะ ไปส่งรถให้ลูกค้าก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ขวัญไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ